สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาดูสมบัติที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม ครับ ที่บอกว่าถ้า P และ Q เป็นจุดที่แบ่งครึ่งด้าน เอ ดี และ บี ซี ตามลำดับ เราจะได้ว่า พี คิว เนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของความยาว เอ บี บวกกับ ซี ดี จริงหรือเปล่านะครับ เราจะมาดูกัน ครับผม ครับ เอาในการพิสูจน์โจทย์จำพวกนี้นะครับ ให้พยายามหาสามเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมมันจะทำให้เราสามารถใช้คุณสมบัติที่น่าสนใจได้หลายข้อครับ ในที่นี้สามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนบ้างครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือผมลากเส้นนี้เลยนะครับ ลากเส้นนี้เลย แล้วก็ลากเส้นนี้ด้วย ให้มันตั้งฉากนะครับผม พอลากตั้งฉากปุ๊บ รับรองได้ว่ามันต้องตั้งฉากอันนี้ถูกไหมครับ เพราะว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี นะครับผม ครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ผมขออนุญาตตั้งชื่อจุดนี้นะครับว่าจุด M และจุดนี้ว่าจุด N ดีไหมครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ก็คือเอ่อให้ด้าน เอ บี เนี่ยยาว Y นะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น เนี่ยก็จะยาว Y เหมือนกัน ถูกไหมครับ แล้วก็ให้ด้านนี้ครับ ความยาวเป็น X นะครับ แล้วก็ด้านนี้ความยาวเป็น Z อย่างนี้นะครับ ครับผม ครับ แล้วคราวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเอ่อจริงๆแล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูเลคเชอร์ตอนที่แล้วเราจะรู้ว่าเมื่อเรามีจุด P กับจุด Q ซึ่งแบ่งครึ่งด้าน เอ ดี กับ บี ซี นะครับ เราจะได้ว่า พี คิว เนี่ยครับ มันขนานกับ เอ บี ซึ่งรับรองได้ว่าขนานกับ ซี ดี ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้จากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับผม ซึ่งหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามุมนี้จะเป็นมุมฉากด้วย ถูกไหมครับ มุมนี้จะเป็นมุมฉากด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้เป็นมุมฉากปุ๊บเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ เรามาดูเลยนะครับว่าสามเหลี่ยมนี้ครับ กับสามเหลี่ยมนี้จะคล้ายกันถูกไหมครับ คล้ายกันเพราะอะไรเอ่ย ก็เพราะว่ามันมีมุมร่วมกันหนึ่งมุม ถูกไหมครับ แล้วก็มีมุมฉากตรงนี้อีกหนึ่งมุม มุมฉากตรงนี้อีกหนึ่งมุม เพราะฉะนั้นพอมันมีสองมุมที่เท่ากันปุ๊บนะครับ มันออโต้เลยนะครับ มันกลายเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับผม ครับ พอมันคล้ายกันปุ๊บ เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนนะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุดอะไรดี มี เอ บี แล้วงั้นเป็น K ได้ไหมครับ แล้วก็จุดนี้เป็น L นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ พี เค นะครับ เอ พี เค จะคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ดี เอ็ม นะครับ เอ ดี เอ็ม อย่างนี้นะครับผม ครับ พอมันคล้ายกันปุ๊บ เราก็จะได้อีกว่าอะไรเอ่ย จะได้ว่าด้าน พี เค นะครับ ต่อด้าน เอ พี จะเท่ากับ จะเท่ากับด้านนี้นะครับก็คือ x ต่อ เอ ดี ถูกไหมครับ แต่คราวนี้เรารู้ว่า เอ ดี ของเราคืออะไรเอ่ย มันคือ สอง เท่าของด้าน เอ พี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมเขียนว่าเป็น x ต่อ สอง เอ พี อย่างนี้นะครับ ครับ พอเขียนได้อย่างนี้ปุ๊บ ผมจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย พี เค จึงจะเป็น x ส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะยาวเป็น สักครู่นะครับ ด้านนี้ก็จะยาวเป็นแค่ครึ่งเดียวของด้านนี้ถูกไหมครับ ก็คือจะเป็น x ส่วนสองนั่นเองนะครับโอ้อันนี้หายไปไหนเอ่ย นี่นี่เป็นเป็นอย่างนี้ครับผม และด้านนี้ก็พิสูจน์คล้ายกันนะครับ ซึ่งผมก็จะได้ว่าเป็น z ส่วนสองนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นความยาวด้าน พี คิว จะเป็นอะไรครับ ลองดูตรงนี้นะครับ พี คิว ก็จะเป็น x ส่วนสองบวกด้วย y บวกด้วย z ส่วนสองถูกไหมครับ นี่คือความยาวด้าน พี คิว ซึ่งแปลว่าอะไรเอ่ย ซึ่งแปลว่านะครับ ผมจะดึงหนึ่งส่วนสองออกมานะครับ กลายเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วก็ x บวกด้วย สอง วาย บวกด้วย z ถูกไหมครับ ผมเขียนใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้ว่าเป็น x บวก y บวก y บวก z ได้ถูกไหมครับ ครับ แล้วคราวนี้ผมก็สลับที่นิดหน่อยนะครับ ให้เป็นหนึ่งส่วนสอง y บวก x คือผมสลับที่กัน โอเคนะครับ สลับที่กัน y บวก x บวก y บวก z อย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วลองดูนะครับว่า y ตัวนี้คืออะไรครับ y ตัวนี้ก็คือด้านนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ เอ บี นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เขียนได้ว่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เอ บี นะครับ บวกด้วย x บวก y บวก z คืออะไรครับ x บวก y บวก z ก็คือ ดี ซี ก็คือ ซี ดี นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า พี คิว เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของ เอ บี บวกกับ ซี ดี นั่นเองนะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจของเอ่อคุณสมบัติข้อนี้ก็คืออย่างนี้นะครับว่า เราไม่จำเป็นจะต้องรู้เลยละครับว่าด้าน เอ บี เนี่ยด้านเดียวเนี่ยมันยาวเท่าไหร่เราไม่ต้องรู้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องรู้ด้วยว่า ซี ดี เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ไม่ต้องรู้เลย แต่ถ้าเรารู้แค่ว่า เอ บี บวก ซี ดี เนี่ยมันเท่ากับอะไรบางอย่างนะครับ เราก็บอกได้แล้วครับว่า พี คิว เนี่ยมันยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของด้าน เอ บี บวก ซี ดี นะครับผม ครับ ครับ อีกครั้งนะครับคุณสมบัตินี้เราสามารถพูดได้ว่าอย่างนี้นะครับว่า เส้นที่ลากจากจุดกึ่งกลางของด้านที่ไม่ขนานกันก็คือด้าน เอ ดี กับ บี ซี เนี่ยครับ เส้นเนี่ยครับจะขนานกับด้านคู่ขนานของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมครับนี่คือคุณสมบัติข้อนี้นะครับ ครับจำไปใช้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ